วาฟเฟิลร้อนๆที่บ้านไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ เครื่องเดียวก็เนรมิตเช้าให้หอมหวานได้ทุกวันกับ FRY KING FRC23 วาฟเฟิลสี่เหลี่ยมหนานุ่มทำง่ายสุกไวอร่อยได้ทั้งครอบครัว สนุกกับเมนูใหม่ๆ ได้ทุกเช้าแบบไม่ต้องออกจากบ้าน ที่ท่านเห็นนี่ก็คือ FRY KING นะครับ เครื่องทำวาฟเฟิลสี่เหลี่ยมรุ่น FRC23 FRY KING เครื่องทำวาฟเฟิลสี่เหลี่ยมรุ่น FRC23 ครับท่านครับ เปิดประตูเช้าให้หอมฟุ้งด้วยวาฟเฟิลสี่เหลี่ยมแบบโฮมเมด เครื่องทำวาฟเฟิล FRY KING รุ่น FRC23 ทำครัวเช้าของคุณให้กลายเป็นมุมอบอุ่นที่เสิร์ฟความกรอบนุ่มได้ทุกวัน ราวกับมีเชฟประจำบ้านที่ยืนยิ้มอยู่หลังไอน้ำหอมหวานของเนยร้อนๆนะครับ เครื่องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักวาฟเฟิลโดยเฉพาะนะครับ กระทัดรัดแต่พลังแรง ง่ายแต่ดูโปรนะครับ พร้อมให้คุณสร้างวาฟเฟิลแบบชิ้นงามเนื้อเต็ม ที่กัดแล้วรู้สึกเหมือนโลกหยุดจังหวะไป 1 วินาทีนะครับ จุดเด่นที่อร่อยตั้งแต่ยังที่ไม่ได้เปิดเครื่องก็คือกำลังไฟ 1,000 วัตต์ทำงานฉับไว วาฟเฟิลสุกกำลังดีในไม่กี่นาทีนะครับ แผ่นเคลือบ non-stick ที่ทำให้วาฟเฟิลหลุดแบบม้วนตัวเบาๆ และล้างสะดวกแบบไม่ต้องออกแรงนะครับ ปรับความร้อนได้ 5 ระดับ เท่ากับมีโหมดลับนะครับให้คุณเลือกตั้งแต่กรอบสนั่นไปจนถึงเนียนนุ่มแบบฝรั่งเศสนะครับ แผ่นวาฟเฟิลลึก 1.5 เซนนะครับ ให้ feel วาฟเฟิลของพองฟูเต็มคำนะครับ ดีไซน์แข็งแรงใช้ได้นานเหมือนกับเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะครับ ไฟแสดงสถานะเข้าใจง่ายไม่ต้องลุ้นให้ตาลายนะครับ มีช่องเก็บสายไฟหลังเครื่องนะครับ ลดความรกในครัวนะครับ ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติช่วยให้วาฟเฟิลสุกเสมอทุกครั้งเหมือนมีสูตรลับติดตั้งมาในเครื่องนะครับ ใช้ง่ายเหมือนรินน้ำลงแก้วครับ 1. เปิดเครื่องรอไฟบอกพร้อมนะครับ 2. เทแป้งวาฟเฟิลลงไปให้พอดีช่องนะครับ 3. ปิดเครื่องแล้วก็ปล่อยให้เวทมนต์ความร้อนทำงานนะครับ 4. 3 ถึง 5 วินาทีต่อมาวาฟเฟิลหอมกรุ่นพร้อมเสิร์ฟนะครับ จับคู่กับผลไม้ น้ำผึ้งช็อกโกแลต หรือว่าไอศครีมตามอารมณ์ของวันนั้นนะครับ รายละเอียดทางด้านเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่นเป็น FRC 23 ครับกำลังไฟ 1,000 วัตต์นะครับ แรงดัน 220 โวลต์ถึง 50 เฮิรตซ์ขนาด 21คูณ22คูณ7.5 เซนนะครับ น้ำหนัก 1.5 กิโลกรัม ความลึกของแผ่นวาฟเฟิลก็ 1.5 เซนติเมตรนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากจะมีของกินเล่นอุ่นๆ แบบทำเองที่บ้านนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รักขนมที่อยากจะ create เมนูวาฟเฟิลหลายสไตล์นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำเครื่องทำขนมที่ง่ายเร็ว แล้วก็สะอาดง่ายนะครับ รับประกันสินค้า 1 ปีเต็มนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว